จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะคะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณวิ่งล่างของเรานะคะท่านผู้ชมขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเอาหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างนะคะบวก1คงที่นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าเลขเด่นวิ่งล่างของเราในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคมนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลัก10ล่างนะคะเลข3 3บวก9นะคะ12 12ได้เลขเด่น2นะคะท่านผู้ชม2บวก1คงที่นะคะได้3จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก73สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2และเลข3ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว73เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะท่านผู้ชม เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก73เรามารับชมกันต่อนะคะหลัก10ล่างเลข7 7บวก3นะคะได้10 10ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก1คงที่นะคะก็ได้1จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก19จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว19เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะท่านผู้ชมเลข1ในการคำนวณนะคะในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก19สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10ล่างนะคะเลข1 1บวก9นะคะได้10 10ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก1คงที่นะคะได้1จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก05สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก05เพราะฉะนั้นในงวดนี้เลขเด่นวิ่งล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะท่านผู้ชมเลข0ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก05 เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10ล่างเลข0 0บวก5ก็ได้5ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1คงที่นะคะได้6จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก56จ้ะในงวดนี้การคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างนะคะคำนวณได้เลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว56เพราะฉะนั้นในงวดนี้เลขเด่นการคำนวณของเรานะคะเข้ามาตรงๆนะคะท่านผู้ชม เราสำหรับรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก56นะคะท่านผู้ชมเลขเด่นการคำนวณนะคะคำนวณได้เลข5และเลข6นะคะผลรางวัลในงวดหน้านะคะออก56นะคะเข้ามาตรงๆนะคะในงวดนี้จ้ะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลัก10ล่างเลข5นะคะ5บวก6 11 11ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก1คงที่นะคะได้2จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก19ขออภัยนะคะท่านผู้ชมขอโทษนะคะ ออก18นะคะท่านผู้ชม ขอโทษด้วยนะคะ จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว18เพราะฉะนั้นในงวดนี้การคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะท่านผู้ชมเลข1ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก18นะคะท่านผู้ชมคืองวดประจำวันที่2พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16พฤษภาคมนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลัก10ล่างนะคะเลข1 1บวก8นะคะได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1คงที่นะคะได้10ได้เลข0นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข9และเลข0นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดประจำวันที่16พฤษภาคมนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลข9และเลข0นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ